เมื่อศาลตัดสินคดีโทษประหารชีวิตของนักโทษนะคะ ก็มีหลายคนตั้งคำถามว่าโทษประหารชีวิตในประเทศไทยมีหรือไม่ เพราะว่าปัจจุบันนี้แทบไม่เห็นเลย ดิฉันจะชวนไปชมวิธีการประหารชีวิตของประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นหลักประหารชีวิตอันแรกที่ใช้ในประเทศไทยเลยนะคะ เขาใช้วิธีการโดยยิงเป้าค่ะ แต่ร่องรอยของหลักประหารชีวิตมีการถูกกระสุนปืนถากไปเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่าไม่สมบูรณ์เลย มีคนถูกยิงเป้าไปถึง สามร้อยสิบเก้า คน แต่ว่าไทยยกเลิกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ หลังจากนั้นเรายังมีโทษประหารชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นการใช้การฉีดยาแทนนี่เป็นอุปกรณ์การประหารชีวิตการลงทัณฑ์เมื่อสมัยอดีตที่กรมราชทัณฑ์นำมาจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์จะมีการเปิดให้ดูในกลางเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้ ชิ้นต่อไปค่ะที่อยากจะให้ชมกันคือตะกร้อค่ะ เขาใช้หวายนะคะ สานใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อที่จะให้นักโทษเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ข้างในจะมีเหล็กทิ่มไว้อยู่ ซึ่งเวลานักโทษเข้าไปอยู่ข้างใน ก็จะให้ช้างเตะไปเตะมาเหมือนลูกฟุตบอลเลยค่ะ แล้วก็นักโทษก็จะได้รับการทรมาน เพื่อที่จะให้เขานั้นเข็ดหลาบหลาบจำนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะที่เราไปเจอมาคือตะโงกค่ะ ตะโงกก็จะเป็นการเป็นอุปกรณ์ใช้บังคับนักโทษ หากจะย้ายไปยังเรือนจำหนึ่ง ซึ่งจะเป็นนักโทษคนที่ต้องคดีสำคัญเท่านั้นเป็นผู้ร้ายในคดีสำคัญสำคัญ เพื่อที่จะไม่ให้เขาหลบหนี นอกจากนั้นในพิพิธภัณฑ์ค่ะคุณผู้ชมยังจะมีโซ่ตรวนขนาดใหญ่ ปัจจุบันนี้โซ่ตรวนในเรือนจำจะมีน้ำหนักไม่มากนัก แต่ว่าสมัยก่อนมีน้ำหนักมากถึง สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม ทั้งหมดเป็นวิวัฒนาการการประหารชีวิตการลงโทษให้หลาบจำตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ การประหารชีวิตในประเทศไทยยังไม่ได้หายไปนะคะคุณผู้ชม ไทยยังใช้อยู่ แต่เราใช้ในล่าสุดเมื่อประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นการประหารชีวิตในรอบ เก้า ปี เป็นคดีของนักโทษข้อหาชิงทรัพย์ในวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งถือว่าเป็นรายล่าสุดที่ประเทศไทยใช้โทษประหารชีวิต ซึ่งกระบวนการการประหารชีวิตที่ไม่ได้เห็นมามากนัก ก็มีขั้นตอนการที่ไปเหมือนกันค่ะว่า หลังจากนี้ทางนักโทษก็มีสิทธิ์ที่จะขออภัยโทษได้นะคะ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นว่าทำไมการประหารชีวิตในประเทศไทยถึงไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่เรายังมีโทษประหารชีวิตอยู่ค่ะ